ชอบกินน้ำแบบขวดหรือว่าที่กวดไปให้คะ
วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของออมนะคะ ก็เลยมาทำบุญเลี้ยงเพลพระที่วัดใกล้ๆนะคะปกติเนี่ยถ้าเกิดออมมีเวลานะคะออมก็จะทำบุญให้คุณพ่อนะคะ
โดยปกติ
เพราะว่าคุณพ่อออมน่ะเสียไปแล้วเนาะตั้งแต่แบบประมาณ เจ็ด ปีที่วัดที่นี่นะคะ
แล้ว
ก็มีพระสงฆ์ประจำอยู่ประมาณ ห้า องค์นะคะ เจ้าอาวาสก็คือหลวงพี่กุ๊กไก่นั่นเองนะคะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ออมมาปกติออมไม่เคยมาวัดนี้เลยนะคะ
วัด
ปกติจะไปอีกวัดหนึ่งเนาะแล้วก็มีญาติโยมนะคะ ที่ร่วมทำบุญกันนะคะ ก็คือพี่ๆป้าๆน้าๆคนไทยนะคะ ที่อยู่ในละแวกแถวนี้นะคะ ก็คือเอาเอาหงอาหารมาทำบุญด้วยนะคะ
วัดคะ
นี่นะคะ ชื่อวัดรัตนปัญญานะคะ เขาจะเริ่มฉันเพลนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ แต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ยเขาจะเริ่มสวดมนต์ทำวัดเนาะออมชอบที่นี่มากๆเลยนะครั้งแรกแต่รู้สึกว่าแบบวัดนี้สงบมากอะแล้วคือแบบมันมีบรรยากงบรรยากาศรู้สึกแบบคนไม่วุ่นวายแบบเหมาะแก่การที่แบบมาทำบุญจริงๆ
มาคะ
ถ้ามีเวลาว่างนะคะ
จริงอะ
ออมจะหาเวลามาทำบุญให้พ่อออมตลอดนะคะ คือเรารู้สึกว่าแบบเราอยากให้แกได้รับส่วนบุญเต็มที่อะเนาะ